สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเปิด Unbox นะครับ Unbox หมีนะครับ ชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันเถอะ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเปิดได้การ์ดดีๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ เอส เอ อาร์ อะไรเนี่ย เราจะต้องเต้น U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  นะครับ ที่ดังๆใน TikTok เช่นแบบนี้ ตื้อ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  ยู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 เอาเต้นดิอ่าอะไรแบบนี้ แล้วก็โยนมา ดื้อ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 โอเค นี่จะเป็นคลิป reaction นะครับ ไป เปิดกันเลย มาน้องแอร์มาอยู่คือ ขั้นแรกเราก็จะเปิดอย่างนี้ก่อน เปิดไงวะ
อันนี้คือมันเปิดอย่างนี้ครับ
เรียวเรียว
เรียวๆแบบว่าไม่ได้ศึกษามาก่อน
แบบว่ามือใหม่ เอ เอส เอ็ม อาร์ Unbox มา มาดูกัน ผมมั่นใจว่าดวงผมอะ ค่อนข้างดีจัด ต้องระวังดีๆนะ อย่าไป อย่าไปตัด ใบแรก มาที่เคโรมัสึเป็นกบ เอริคิเทล โรคอน อีอี การปฏิบัติของซุยเรน เก็บไว้ก่อน อ่ะ ซองที่สอง ยังไม่ได้เต้นนะ เพราะว่ายังยังเกลืออยู่ อิโตมารุ ชิการิทอ โรคอน หมวกภัยนำโชค ฟราเจส ยังไม่ได้เต้น ใบที่สาม โคทอย เอลิเคล ใครละเอ้ยเลิฟโทรอส อันนี้เต้นไหม เต้นยัง ยังไม่เต้น ยังไม่เต้น แค่พอเรืองแสงธรรมดา อ่ะเต้นให้เบาๆแล้วกัน ฝึกเต้น อ่าอันนี้เต้นเบาๆก่อน ไว้เดี๋ยวถ้าเจอ เอส เอ อาร์ เนี่ยจะเต้นแรง เดี๋ยวจะมีซาวให้ด้วย ชเดส อีวุยอุ้ยน่ารัก ฟาเบร เลิฟเลิฟบอล บอลถึงความรัก แล้วก็คาบิกอน next เฮกานิ มันจะมีทองให้เราไหมเนี่ย เอสเลแซด pokemon แคชเชอร์ โมรุเปโกะ เฮ้ย ทำไมมันยังเกลืออยู่อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีอะไรแบบเรืองแสงเข้ามาและแสบตา ไม่รู้อะผมเต้นอะไปเนี้ย ฟิโอเน่และ น้ำเหล็ก อุ้ย น้ำเหล็ก อินิเชียไลเอาเต้นเลยแล้วกัน เออเตือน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 เอ้ยมันต้องมีจังหวะก่อน เตือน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 เฮ้ยมันต้องเต้นอย่างนี้ อันนี้ได้การดิ
ในในในการดิ
ได้อินิเชียไลก็คือคลิปนี้เป็นคลิปฝึกเต้น Initialize ต่อไป ระหว่างนี้เราก็เปิดกันสดๆในร้านของยิมนะครับ ที่เราแข่ง เป็นคุณลุงนะครับ ผู้ดูแล มักแม็ก เกโกคาชิ เอาเดี๋ยวเตรียมเต้นจะมาละ ใบด่างเหล็กอนาคต อันนี้อันนี้ยังยังเต้นเบาๆ ยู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 โอเคแค่นี้ก่อน react เบาๆ ต่อไป
อายุสามสิบกันใช่ไหมครับ
ใครผมสิบแปด เจเดสเอริคาเทสอุ้ยอุ้ยเลิฟโทรอส ตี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  ยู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 เอ้ยเราเต้นถูกใช่ไหม ได้ตัวนี้
สมองเซียนชนะ
ชนะ yes ระหว่างนี้ผมก็มาเปิดตอนที่แข่งการ์ดกันต่อหนึ่ง
เพื่อเราโดนน็อกก่อน
เดี๋ยวเราจะไปถ้าจะไปแข่งเราก็พอชไว้ก่อน ต่อไป
ใครชนะ
เคกานิ โรคอนไครอสบูมแมลงเอเนจี
วันเทิร์นคิวแบบไม่ทำอะไรเลยไม่เล่นเลย
ต่อไป
ชีวิตเรารอบที่สอง
เกโคคาชิคิวคอนลูจาบูการปลดนิบัสวิเลนอุ้ยยังยังไม่ได้เต้นอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะเปิด สองอันสุดท้ายแล้วก็จะไป แข่งต่อละ คุณตาผู้ดูแลเคโรมันซิฟราเมต้า ไปลุยกันต่อ เพื่อเต้นเพื่อยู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 สับเปลี่ยน pokemon
แต่รู้สึกแล้วว่า แต่นั่งเผาแบบ เพราะว่าถ้ามันเล่น
เฮ้ยอันนี้แกะยากนะ แสดงว่าอาจจะได้ของดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทองมา มาแม็ก อีวุย ไป เกโกกะ อี เอ็ก เอาเต้นโอ้ย โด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  ดึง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  อ่าได้แล้วครับเกโคกะนะครับ
อุ้ย
เก็บไว้เก็บไว้ บอกแล้วผมมากับดวงอ่ามาเคโรมัสึ โรคอน คิรินคิเกะ กราเซียนะครับเป็น น้องน้ำกราเซียซินเยอริตา ต่อไป เฮ้ย โบจัมโบเคโกการาชินี่เป็นร่างหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเห็น
อะไร
ประกายแสง ฮิซุยวินดี้ ยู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 อันนี้ดีไม่รู้ไม่รู้แต่เต้นไปก่อน แล้วก็อูอู นี่ได้ตัวนี้ อูอูปูนชิดนะ ขอทองหน่อยสิ มอนตาร่าโบพาส ไดโนสขอเอาไปขายให้ได้กำไร ต่อไป นี่ โคซามารุเฮกามิผู้ดูแลโอ้คุณตานี่เกลื่อนตลาดบูมแรงเอเนจี ต่อไป ฟิโอเน่ ฟราเบเบ อิโตมารุ ซาซาเระ เออ คนนี้สวยนะ น่ารัก คิรุคิรุกิ ต่อไป ฮิซุยกาดี้ ซูปิก้า เฮ้ย อะไร อะไร ม่วงๆมาแล้ว ฟิโอเน่
สแตมป์สแตมป์สแตมป์
และ เอ้ย ผมได้อุปกรณ์เพาะกายช่วยชีวิตนะครับ ก็จากผอมๆผมก็จะ มีกล้าม อ่ะ ว่าแล้วเราก็เต้นกัน โอเค ได้ละ คลิปนี้ขอท่าเต้นนะครับ ต่อไป โบคาซามารุ มอนจาร่า เฮ้ย อะไรนะ เทโรมันซิ น่าจะได้เต้นละ อันนี้ มักทาโก้ เต้นไหมอ่ะ เต้นไปก่อน อ่ะ โยนมาเลยฮะ ยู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  เต้นผิดเต้นถูกไม่รู้อะ เต้นไปก่อน แล้วก็โกยู อาจารย์โกยูนะ อีกเยอะไหมเนี่ย เฮ้ย ยัง ยังเหลือเป็นสิบ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ โคทอยส์ อาชิจู ดูมันนะ มันรู้สึกอันนี้จะเกลือ ค้อนสลายพลัง
ขายได้นะขายได้
ฮะ
ขายได้
อ่ะ ขายได้ เฮ้ย ขายได้ รวยแล้ว
มีคนมีคนอยากได้
ถ้าได้มากกว่าพันสี่ร้อยก็คุ้มอยู่ ชิเนคิ โอ้ย กบมาเยอะเว้ย เฮ้ย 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 อาร์ต อาร์ต มา เดทและ ฮิซุยกาดี้นะครับ ยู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  อ่ะ น้องแอนเตรียมรับ เดี๋ยวจะมีเพลงประกอบอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นไร ไม่ต้องเป็นกังวลไป next โบจัมโบฮิโก
Next
เฮ้ย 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 โอ้
ไม่ต้องตาม
ใครก็ได้เอาแว่นตากันแดดมาหน่อย
ไม่มีอ่ะ
แสบตา ก็เดี๋ยวผมขอเช็ดแว่นกับมัน
อุ้ย
แสงมันเข้า
ของแท้
ของแท้ไทยวะ ชิชากาชิ เดี๋ยวเตรียมแดนซ์เลยนะ ฮึบ อุ้ย ยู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 ตึ๊ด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 
ไหน
อุ้ยของแท้
ตึ๊ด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 
ดูไม่ดูใช่ไหม
คุ้มแล้วครับ
เอ้ยเบิ้ลไหม มีโอกาสเบิ้ลอยู่นะ
กากุจิมะพระจันทร์สีเลือดนะครับ How much ครับ How much อันนี้กี่บาท
ของจริง
ฮะ
กี่บาท
พันพันบวก
พันห้า
อ้าวเรียบร้อย
นี่อ่ะ
เฮ้ยมีโอกาสเบิ้ลนะมีโอกาสเบิ้ล
สุลต่านแห่งเมืองบุรีรัมย์เก็บไว้ เก็บไว้ ฝาก ฝากเก็บหน่อย
ซองซองนี่นี่นี่
ซองซองซอง บอกแล้วผมอ่ะ ของแท้
ของแท้แท้วะ
ใคร อยากให้สปอนเซอร์เข้าก็ทักเข้ามานะครับ สมองเซียนเกมมิ่งนะครับ
สปอนเซอร์
เราว่าเราซื้อไม่ต้องเปิดเองครับ
ส่งมาสักสิบคัตตันครับ ผมจะเปิดให้แล้ว
อุ้ย
ไม่ต้องมีครับไม่ไปพัฒนา
ก็อุ้ย ติงลู่ ไม่รู้มันใช้นี่ เต้นเบาๆเฮ้ย
รู้จักแต่เบกดี้
อันนั้นนักเลง สาราประชาคม เฮ้ย ตลกวะเนี่ย ตลกวะ
ได้ได้ได้
เอาได้ได้
ดีนะ
ต่อไป
เกียร์อยู่
ฮิโกซากุย ชูพิค่า
เออ
โบจัมโบ
เกียร์มันเล่นดี
หมวกภัยนี้นำโชค อู้อูนะครับ
เอามาช่วยจีนาโน่
อ่ะ
ของจริงของจริง
จะมี double ไหม มาดูกัน เดี๋ยวขอใส่แว่นต่อ เฮ้ยเดี๋ยวทักให้ด้วยนะว่า เดี๋ยวทักให้ด้วยนะเออ ไม่ทัก
ไม่ใช่
เออ
ให้ทักว่าอะไร
ให้ทักว่าใส่ผิดข้าง next จะมี double นะอะไรจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อีวุย มอนจาร่า
น่าเอาไอ้นี่ไปไล่
ซาซาเละ ไดโนส
อันนี้เค็มมาก
ยังไม่มายังยังเป็นเกลือสินเทาอยู่ ต่อไป อิโตมารุ คาชิมุคิริลิงกิ ซาซาเระ คาบิกอน อ่าเดี๋ยวผมจะมีเต้นสุดท้ายท้ายคลิปช่วงสรุปด้วย
เต้นคนเดียว
เอาเจ้าของร้านมาเต้นด้วย เอาไม่ได้ถ้าเต้นท้ายคลิปมันก็ต้องมีเจ้าของร้านมาเต้นเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ร่างสองก็คือโคกากาซุ ก็เป็นชายนี่ธรรมดานะครับแล้วก็กาเซียเต้นหน่อยยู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 
เต้นเอาปะ
ยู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  เอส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  ร้องไม่เป็นหรอกแต่ว่าเน้นเน้นทำนอง
ทำนองก็ไม่ได้นะ
มอนจาร่า <laughs> ทำนองก็มั่วว่าไป
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแสบตาไหม
ข้างล่างคือ
Thunder ยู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 เอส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  จบ ซองสุดท้ายน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ผู้ดูแลคุณโนสพาร์ทยังไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกน่าจะมันบารมียังไม่ถึงมักแม็ก หุ้ยฟิโอเน่ ยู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 เอสอ่ะน้องแอนเต็มรับไปสุดท้ายยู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 เอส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 โอเคได้อันนี้นะและนี่ก็คือการ์ดเด็ดๆที่เราเปิดได้ในเซตนี้นะครับ นี่การ์ดทองนะครับ ยู อาร์ แล้วก็ S Spec เอ อาร์ สามใบแล้วก็ อี เอ็กซ์ นี่มาจากกล่องหมอกสีชาตินี้นะครับการ์ดทั้งหมดจากกล่องก็ประมาณนี้เลยครับ เยอะมาก